นอกเหนือจากนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการประชาสัมพันธ์การส่งข้อมูลข่าวสารไปยังที่ต่างๆถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ ครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่ๆเนี่ย
อืม
ยิ่งต้องรู้และเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพดังนั้นค่ะจึงเกิดโครงการดีๆเกิดขึ้น
ครับ
ล่าสุดท่านจิราพรได้ปั้นเครือข่ายประชาสัมพันธ์ยุคดิจิทัลนะคะเชื่อมการสื่อสารภาครัฐสู่ชุมชนทั่วประเทศเลยค่ะโดยนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมสัมมนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารของเครือข่ายในยุคดิจิทัลระดับภาคในพื้นที่ภาคเหนือค่ะจัดขึ้นระหว่างวันที่
ครับ
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานะคะณโรงแรมคุ้มภูคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับมีการมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า สองร้อย คน
ครับ
โดยมีนางสุดฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นายศิวกรบัวป้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และคณะผู้บริหารกรมประชาสัมพันธ์ได้เข้าร่วมด้วยค่ะ
โดยนางสาวจิราพรได้มีการเปิดเผยครับ โครงการดังกล่าวเนี่ยจะเป็นการเสริมสร้างและพัฒนาทักษะด้านการประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคนรุ่นใหม่ รวมถึงกลุ่มเครือข่ายของกรมประชาสัมพันธ์เดิมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการช่วยส่งต่อข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์จากภาครัฐไปสู่ชุมชนครับ และก็ยังเป็นการส่งเสริมให้พลเมืองเนี่ยรู้เท่าทันสื่อดิจิทัล สื่อสารด้วยความรับผิดชอบต่อสังคม ให้ความสำคัญกับการตรวจสอบข้อมูลนะครับ ไม่หลงเชื่อข่าวปลอม เผยแพร่ข่าวปลอม เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต โดยเชื่อมั่นครับว่าผู้เข้าร่วมสัมมนาเนี่ยจะได้นำองค์ความรู้นำทักษะเหล่านี้เนี่ยไปต่อยอดพัฒนาตนเอง แล้วก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนประเทศไทย เรื่องของการสื่อสารของประเทศไทยต่อไปได้ในอนาคต
ค่ะทั้งนี้กรมประชาสัมพันธ์นะคะก็ได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ก้าวทันสื่อใหม่ระดับจังหวัดโดยดำเนินการระยะแรกในพื้นที่ สามสิบเจ็ด จังหวัดระหว่างวันที่ ห้าถึงยี่สิบหก มิถุนายนโดยมีผู้เข้าร่วมกว่า สามพันสี่สิบ คน
อืม
จากการประเมินผลกิจกรรมค่ะพบว่าผู้เข้าร่วมร้อยละ เก้าสิบสี่จุดห้า มีความพอใจในระดับมากที่สุดค่ะ
และก็ที่สำคัญจากความสำเร็จของโครงการดังกล่าวในระดับจังหวัดครับ ทางด้านของกรมประชาสัมพันธ์เองต่อยอดเลยครับ มีการจัดโครงการสัมมนาเพิ่มประสิทธิภาพ เรื่องของการสื่อสารในเครือข่ายยุคดิจิทัล ระดับภูมิภาคประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม ภูมิภาคด้วยกันครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นการจัดสัมมนาครั้งถัดไปนะครับ จัดขึ้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม
ค่ะ
ที่จังหวัดขอนแก่น และก็ที่ภาคกลางครับ ระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ ห้า กันยายนครับ ที่กรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นการยกระดับการสื่อสารเครือข่ายประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศให้มีศักยภาพ มีความพร้อมในการถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องรวดเร็วตรงกลุ่มเป้าหมายและก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกดิจิทัลนั่นเองครับ
ใช่ค่ะซึ่งสำหรับรูปแบบกิจกรรมเป็นการเข้าค่าย อบรมสัมมนา สอง วัน หนึ่ง คืน มีกิจกรรมมากมายเลยนะคะ
ครับ
อย่างเช่นการเสวนาบทบาทและความสำคัญของเครือข่ายประชาสัมพันธ์ การบรรยายเชิงวิชาการถอดบทเรียน ด้านการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ในภาวะวิกฤต การอบรมภาคปฏิบัติ เอ ไอ กับการสื่อสารและประชาสัมพันธ์
อืม
ทั้งนี้ค่ะกรมประชาสัมพันธ์ก็จะได้ประเมินผลการจัดกิจกรรมดังกล่าวนะคะ เพื่อที่จะขยายผลการจัดกิจกรรมเพิ่มเติมให้ครอบคลุมทั่วประเทศต่อไปค่ะ
นี่จะเห็นว่าการเดินหน้าของกรมประชาสัมพันธ์นะครับยืนหนึ่งในเรื่องของการสื่อสารข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องรวดเร็วและก็เที่ยงตรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันนี้โลกออนไลน์มีผลมากๆ
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านจิราพรสินธุไพรรวมถึงท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ท่านสุดฤทัยเลิศเกษมก็เดินหน้าส่งต่อข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในยุคดิจิทัลนั่นเอง
ใช่ค่ะ